ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายแมวพามาเบิ้งมะสวนมะระเนาะเห็นบ่ เก็บมา เดือนครึ่ง ตั้งแต่เริ่มวันที่หนึ่งมกรกฎาเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหา เบิ้ง ถึงเวลา ถึงเวลาของเขาแล้วเนาะเบิ้งมะระจีน วันนี้ยายแมวก็ได้ปลูก ปลูกมะระขี้นกแซมไว้วันที่สิบเจ็ดสิงหาเนาะค่ะเนาะเบิ้ง สิบเจ็ดสิงหา นี่ ปลูกมะระขี้นกไว้เห็นบ่เนี่ย มะระขี้นก สับไว้ค่ะมะระขี้นกประมาณห้าร้อยต้นเนาะปลูกห่าง เพราะว่า แมวปลูกมะระจีนเจ็ดร้อยต้นเหมือนที่ค่ะประมาณสามงานเนาะ เลยปลูกที่เก่าวันนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม สิงหาเนาะ วันที่สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามหกมื้อ ห้าหกมื้อยายแมวมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเร่งเนาะครั้งแรกชุดสามสิบศูนย์ศูนย์ เบิ้ง ปุ๋ยเร่งบางยี่ห้อมันมีอินทรีย์ผสมเนาะเห็นบ่นะ อืม ยายแมวก็เลยได้เอามาใส่เราก็มาใส่เลยค่ะมาใส่แล้วก็ได้หดน้ำเนาะ ระบบน้ำของยายแมวก็น้ำพุงห้าหูอันนี้ ซื้อมาใหม่ให้สามหูเนาะห้าหูเขาบ่เฮ็ดแล้วเนาะนี่เราก็ใส่ห่างๆค่ะห่างๆเห็นบ่ ใส่ไปเรื่อยๆ แมวพามาเบิ้งเนาะใส่เสร็จ ก็สิได้เก็บค่ะเก็บมาละเสร็จแล้วเราก็สิได้ คือสิได้ม้างแล้วเนาะ <laughs> ได้ม้างแล้วมะระจีน เดี๋ยววันนี้เอามะระขี้นกเนาะ เพราะว่าเป็นอาจจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วครั้งนี้ เก็บครั้งนี้งวดสุดท้ายแล้วเนาะ เบิ้งมะระ มะระจีนวันนี้เอามะระขี้นกใส่เนาะมะระขี้นกนี่เบี้ยเอาไว้เองเนาะ พันธุ์ค่ะพันธุ์เมล็ดพันธุ์เนาะคือว่านิวตัน ยายแมวเคยเอาปลูกเนาะแล้วก็เลยเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ลองเบิ้ง ทอดยอดแล้วค่ะเบิ้ง มะระนี่เห็นบ่มะระขี้นกลองเบิ้ง สิดีหรือบ่ดีกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อยายแมวอยู่ลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าไหลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้แบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ